สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ ก็กราบเรียนไปถึงทุกท่านรวมทั้งแฟนคลับของผมด้วยนะครับ ผมเผ่าทอง ทองเจือนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตมากราบเรียนนะครับนำเสนอกิจกรรมดีๆนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยนั่นก็คืองาน Thailand InsurTech Fair 2021 ครับ งานนี้นะครับ เป็นงานที่เหมาะสมมากเลยสำหรับท่านที่กำลังมองหาความคุ้มครองชีวิต และความคุ้มครองสุขภาพนะครับ ผ่านเทคโนโลยีโลกดิจิตอลที่แสนสะดวกสบายนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมงานนี้นะครับ Thailand InsurTech Fair 2021 เนี่ยจากที่บ้านหรือจากที่ไหนๆก็ได้นะครับ แทบจะว่าทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับ ในระบบนะครับ Virtual โดยท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงงานเลยนะครับ ทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็สุขภาพของท่านเอง และก็ครอบครัวด้วย งานนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย วันที่ท่านผู้ชมได้ฟังข้อความนี้จากผมนะครับ ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ เพียงแต่ทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไปที่ www นะครับ .tif2021.com นะครับ และอย่าลืมนะครับ แวะไปชมนะครับ Virtual Booth นะครับของเมืองไทยประกันชีวิตด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ใน Exhibition Hall 1 จำไว้นะครับ บูธของเมืองไทยประกันชีวิตอยู่ใน Exhibition Hall 1 นะครับ พบกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่โดนใจและบริการต่างๆนะครับ พร้อมทั้งนะครับ ท่านที่ใช้บริการในงานนี้นะครับ รับส่วนลดและโปรโมชั่นต่างๆ มากมายจากบูธของเมืองไทยประกันชีวิตครับ เฉพาะนะครับ เน้นเลยว่าเฉพาะในงานวันนี้เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ แชทหรือว่าวิดีโอคอลสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ต่างๆ ของเมืองไทยประกันชีวิตได้ด้วยนะครับ ขอกราบเรียนว่าท่านสามารถ เปิดโลกนะครับ การเลือกซื้อประกันชีวิตในรูปแบบ Virtual ได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ปลายนิ้วของท่านในงาน Thailand InsurTech Fair 2021 จากวันนี้จนถึง 30 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เมืองไทยประกันชีวิตนะครับกำลังรอให้บริการทุกท่านอยู่ รวมทั้งผมเองก็มีความยินดี รอบริการท่านทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมาก